สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณครูก็จะมาสอนการอ่านแจกลูกสะกดคำ ประสมสระอานะคะ โดยคราวที่แล้วเนี่ยนักเรียนก็ส่งคลิปอักษรกลางผสมสระอากันมาแล้วนะคะ น่ารักมากๆเลย ส่วนวันนี้นะคะที่คุณครูจะสอนก็คืออักษรต่ำนั่นเองค่ะ อักษรต่ำเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมีเยอะนะคะ มีทั้งหมด 24 ตัวนั่นเอง แต่ว่าที่คุณครูจะสอนวันนี้เนี่ยจะสอนเฉพาะคำที่ เจอกันบ่อยๆ พยัญชนะที่เราใช้กันบ่อยๆ นั่นเองค่ะ เรามาเริ่มฝึกอ่านกันเลยนะคะ ใครที่อ่านเก่งแล้วเนี่ยก็อ่านไปพร้อมๆ คุณครูได้เลย ส่วนใครที่ยังอ่านไม่ได้ ก็อ่านตามคุณครูไปก่อนนะคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มจากคอควายผสมกับสระอา คออาคา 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 ต่อไปค่ะ ชอช้างผสมกับสระอา ชออาชา ชออาชา อ่านตามค่ะ ชออาชา ต่อไปค่ะ ซอโซ่ผสมกับสระอา ซออาซา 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 ต่อไปค่ะ งองูผสมกับสระอา งออางา งออางา ต่อไปนะคะ ยอยักษ์ผสมกับสระอา ยออายา ยออายา ต่อไปค่ะ ยอหญิง อ่านเหมือนเสียงยอยักษ์เลยค่ะ ยออายา ยออายา ต่อไปค่ะ นอหนูผสมกับสระอา นออานา นออานา ต่อไปค่ะ นอเณรออกเสียงเหมือนนอหนูเลยนะคะ นออานา นออานา รอเรือผสมกับสระอา รออารา รออารา มอม้าผสมกับสระอา มออามา มออามา ต่อไปค่ะ ลอลิงผสมกับสระอา ลออาลา ลออาลา ต่อไปค่ะ วอแหวนผสมกับสระอา วออาวา วออาวา ฮอนกฮูกผสมกับสระอา ฮออาฮา ฮออาฮา ต่อไปค่ะ พอพานผสมกับสระอา พออาพา พออาพา ต่อไปค่ะ พอสำเภาอ่านออกเสียงเหมือนพอพานเลย พออาพา พออาพา ต่อไปค่ะ ฟอฟันผสมกับสระอา ฟออาฟา ฟออาฟา เป็นยังไงกันบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหม ใครที่อ่านคล่องแล้วเดี๋ยวเรามาฝึกอ่านคำสองพยางค์กันบ้างนะคะ ไม่ยากเหมือนกัน เริ่มจาก คำแรกนะคะ ยออายา ชออาชา ยาชา ยออายา ชออาชา ยาชา ต่อไปค่ะ รออารา คออาคา ราคา รออารา คออาคา ราคา มออามา ลออาลา มาลา มออามา ลออาลา มาลา ต่อไปค่ะ พออาพา มออามา พามา พออาพา มออามา พามา ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ เก่งมากๆเลยค่ะ นักเรียนตั้งใจอ่านกันมากๆเลย ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมนะคะ คัดลายมือให้สวยๆ ฝึกเขียนให้สวยๆ แล้วก็ไปฝึกอ่านกันด้วยนะคะ ฝึกอ่านให้คล่องๆ ใครที่อ่านคล่องแล้วส่งคลิปมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ